พอดีเมื่อกี้เพิ่งลงไปเอาของข้างล่างมา วันนี้มีของมาส่ง2กล่อง ก็เขาก็โทรมานะโทรมาแล้วก็มาส่ง ก็อันนี้เป็นน้ำมันปลาคือน้ำมันปลาทานดีมากเลยนะ เอ๋ทานมา4ขวดแล้วนะ เอ๋ทานมา4ขวดแล้วตอนนี้เอ๋ทานขวดที่4อยู่ ขวดที่4ตอนนี้ ยังไม่หมด แต่ทีเนี้ยเราสั่งมาเพิ่ม นี่ไงน้ำมันปลาใช้คัตเตอร์กรีด นี่มาส่งเหมือนจะแถมอะไรก็ไม่รู้มาให้อ่ะ แถมอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แถม น้องใหม่แถมคลอโรฟิลให้3ซองชงใส่น้ำสะอาดสามารถดื่มแทนน้ำได้เลย นี่นะ มันแถมคลอโรฟิลให้เว้ย เราพอดีเราเพิ่งซื้อมา วันนี้ไปเซเว่นก็เพิ่งซื้อมาน้ำผสมวิตามินซีวิตามินบียี่ห้ออะไรวะ เนี่ยวิตามินซีสูงอะแล้วก็ ยี่ห้ออะไรอะ DR ดิง วิตามินสูงวิตามินซีสูง200โอ้โห แม่งยังกับซองอะไรวะยังกับซองคอฟฟี่เมดอะ ผสมน้ำนะคะ คลอโรฟิล3ซองผสมน้ำสะอาด 1.5 ลิตรสามารถดื่มแทนน้ำได้เลยค่ะ3ซองผสมน้ำสะอาด 1.5 ลิตร อันเนี้ยมันจะเป็นน้ำประมาณ1ซองกับขวดเล็ก1ซองกับขวดเล็ก นี่คือยาเสน่ห์ มันก็เป็นผงเขียวๆ อันที่จริงผงโคลอฟิลอ่ะพอกหน้าได้นะ ผงโคลอฟิลอ่ะ เอามาแบบ ผสม เอามาผสมกับแป้งสมุนไพรพอกหน้า แล้วก็พอกหน้าเนี่ย พอกได้ นี่คือ ผงโคลอฟิล ผงโคลอฟิลทานดีนะ คือเอ๋ยังชอบกินชาเขียวเลย คือเรากินชาเขียวแล้วเรารู้สึกว่าสดชื่น ก็บอกเขาว่าแบบว่าเอาไม่หวานอะแต่ว่าตัวชาเขียวอะพอกินไปแล้วมันแบบ มันสดชื่น สดชื่น ก็ ปกติเอ๋กินดีท็อกอยู่แล้วนะ ตามปกติเราก็กินดี มันก็จะเป็นน้ำสีเขียวแบบเนี้ย เขียวปืดเลยนะ ซองจิ๋วแต่แจ๋วอะ จิ๋วแต่แจ๋วซองเล็กนิดเดียว แต่ ใช้ได้เว้ย <laughs> ซองเล็กนิดเดียวแต่แบบ เขียวปืดเลยอะ ใช้ได้ มัน คือน้ำโคลอฟิลอ่ะ มันก็จะมีสรรพคุณเหมือนใบย่านาง มันก็จะเป็นธาตุเย็น อาหารที่เรากินเข้าไปแต่ละอย่างในแต่ละวัน เนื้อสัตว์ เนื้อไก่ ไข่อ่ะ มันเป็นอาหารธาตุร้อน คนเราได้รับธาตุร้อนเข้าไปในร่างกายมากๆอ่ะ มันจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระดูก มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มันก็เหมือน อะไรวะ เหมือนใบย่านาง เหมือนใบย่านาง เหมือนรสชาติคล้ายๆใบย่านาง แต่โคลอฟิล ให้ความรู้สึก สดชื่นมากกว่า เหมาะกับขวดมากเลยค่ะ ขวดก็สีเขียว น้ำมันก็สีเขียว ก็ใช้ได้ ทีนี้ก็ จ่ายเงินไปแล้วก็ส่งของนะคะ คือตัวเอ๋อะสนับสนุนการออกกำลังกาย เราสนับสนุนตัวเราสนับสนุนการออกกำลังกายนะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกาย เราเป็นคนชอบกิน เราก็เลยอ้วน เราไม่ได้เป็นคนชอบออกกำลังกาย อันนี้เนี่ยสั่งมาจากทาง Shopee ถ้าของมันมีปัญหาก็ส่งคืนได้ ถ้าของมันมีปัญหาเราก็กด ขอคืนเงินน่ะ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ของแพงมากอ่ะ มันก็แค่เดี๋ยวนี้มือถือราคามันไม่เหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้มือถือ Android เครื่องนึงราคาไม่กี่บาทเอง ราคาประมาณ 1,500 2,000 มือถือเครื่องนึงก็ซื้อได้แล้วไง เงินแค่ไม่กี่บาทก็สามารถซื้อมือถือได้ นะคะ มันก็ส่งแพ็คมาให้ ไซส์กล่องมันจะแบบ เนี่ย ก็คือมันจะเป็นมือถือน่าจะขนาดแบบ ขนาดไม่ขนาดไม่ได้แบบ มันน่าจะขนาดประมาณเครื่องเนี้ย ของอันนี้นะ Oppo ตอนนี้เอ คือตอนนี้อารมณ์เอสงสารคนที่เป็นพยาบาลกับหมอมากเลยอะ วันนี้คนตายเยอะมาก วันนี้ คนติดเชื้อรายใหม่อะคนติดเชื้อรายใหม่ก็คือคนที่ตรวจเจออะเกือบหมื่นแล้วนะ แล้วคนที่ไม่ได้ตรวจล่ะ คนที่ตรวจเจอเชื้อเนี่ย 9,000 กว่า แล้วไอ้คนที่มันกลัวไม่กล้าไปตรวจเท่าไหร่ และคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสตรวจเจอเชื้อโควิดอยู่ เพราะวัคซีนมันห่วย ห่วย มันห่วย อันนี้ก็เป็นมือถือเครื่องเก่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายแค่ Memory Card นะคะ ก็ดึงออกมาเลย ตัวนี้เมมมัน ใช้สั่งสีโรส ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะ ไม่น่ามีปัญหา กดโอนตัง นี่นะคะ สั่งมือถือ สีพิงค์ ก็กดเนี่ยนะคะ ได้ตรวจสอบสินค้าและยอมรับแล้ว นะคะ ก็ถ่ายรูปสินค้า มันก็ต้องแกะไอตัวที่มันหุ้มออกอะ อืม